รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ วันนี้ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่นะครับ ช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโดโดนะครับ ก็วันนี้นะครับ บรรยากาศยามเช้าหลังฝนตกเมื่อคืนนะครับ บรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ก็ตอนเช้านี้แดดออกทีเดียวนะครับ ก็วันนี้จะพาน้องๆนะครับ พาน้องๆไปอาบน้ำนะครับ ไปกินน้ำอยู่ที่แม่น้ำมูล ต้องเดินไปเดินเท้าไปประมาณกิโลกว่านะครับ เพราะว่าอยู่ที่นี่นี่น้ำไม่ไหลนะครับ น้ำไม่ไหลตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ น้องก็ไม่ได้กินน้ำแต่เมื่อคืน เดี๋ยวเราจะพาน้องไปเล่นน้ำกันนะครับ แต่ตอนนี้ให้กินอ้อยก่อนนะครับ เสริมกำลังก่อน เดี๋ยวจะไปผูกไว้ให้เล่นน้ำเลย ไม่ได้เล่นน้ำนานแล้วนะครับ น่าจะอยากเล่นน้ำนี่ครับ ก็เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ ตามไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทุ่งนาอันเขียวขจีของเรานะครับ ดูครับ สุดยอดเลยนะครับ เอาไปดูครับ ใครมาเป็นท่านแรก วันนี้นำทีมโดยพ่อใหญ่แก้วนะ พ่อแก้วของเรานะครับ ไปแล้ว นี่จันเตี้ยทิพย์ นี่ครับทุกคนนะครับ โดโด้นะครับ ไปแล้วครับ เอา อันนี้ไผวะนี่ อันนี้ลิงวะนี่ โอ้ ลิงวะนี่ ลิงนะครับนี่ โอ้ เสาห้าครับ เสาห้า ไปแล้วครับนี่ ไปแล้วครับ วันนี้จะไปน้ำมูลนะครับ ดูนะครับ บรรยากาศแม่ๆ FC ครับ ตอนนี้ถ้าใครมาเที่ยวนี่ โอ้ยนะครับ ลมเย็นนะครับ เมื่อคืนฝนตกก็ทุ่งนาอันเขียวขจีของเรานะครับ วันนี้พ่อควาญก็ได้ทำนาด้วยนะครับ 7 ไร่นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะได้ให้แม่ๆ FC ท่านใดมาเยี่ยมก็จะได้มีข้าวฝากนะครับ ข้าวหอมมะลิสุรินทร์แท้นะครับ นะครับ มองไปทางซ้ายทางขวาก็มีแต่ทุ่งนานะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันเลยนะครับ วันนี้โปรแกรมเล่นน้ำดูท้องฟ้านะครับ สดใสมากเลยครับ พ่อใหญ่แก้วนี่เดินนำหน้าเลยนะครับ จะรีบไปอย่างเดียวเลยพ่อใหญ่แก้ว สองหนุ่มอยู่หลังลงเลยครับ คาบอะไรมาด้วยพ่อนี่ โอ้ คาบหมูสับปะรด ไปไปไป ไปกินน้ำลูก โอ้ย บรรยากาศยามเช้าสดชื่นมากครับ นี่นะครับ เชิญแม่ๆ FC ทุกท่านมาสูดโอโซนนะครับ ในหมู่บ้านของเรานะครับ นี่ โอ้ เย็นสบายเลย บรรยากาศครับ ยังไงก็ฝาก เชิญเลยนะครับ นี่นะครับ ไปกินน้ำนะครับ ไม่อะไร นี่คุณพ่อขี่เองนะครับ วันนี้นี่ มาแล้ว เดินไปเลยนะครับ ไปนะครับโอ้บรรยากาศสวยนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงน้ำนูนแล้วนะครับ สองหนุ่มเราก็ไปแล้วนะครับ ไปก่อนนะครับ ไปฝั่งนู้นนะครับ ที่เราจะปลูก นะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ นี่ก็ให้พ่อใหญ่แก้วลงกินน้ำก่อน เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ไม่ค่อยชันนะครับ นี่นะครับพอให้พ่อใหญ่แก้วที่จะลงได้นะครับ เพราะว่าเป็นช้างเก นะครับ แต่ว่าเด็กเล็กนี่ไม่กินตรงไหนก็ได้ครับ ไม่เป็นไรตัวเล็กนะครับ นี่นะครับพ่อใหญ่แก้วนี่ก็จะมากินน้ำมูลทุกวันนะครับ เพราะว่าเป็นช้างที่ชอบกินแม่น้ำมูลนะครับ ตอนนี้แม่น้ำมูลก็ เป็นสีขุ่นๆหน่อยนะครับ เนื่องจากฝนตกมาหลายๆวันนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าสวยๆนะครับ ดูไหมครับแม่ๆครับ มีแหล่งน้ำแล้วก็มีป่านะครับ ก็ถึงว่าเป็นที่ ให้น้องช้างมาพึ่งพาอาศัยนะครับ แต่ก่อนนะครับ ก็ ถอยไปถอย ขึ้นไปลูกขึ้นไปแล้วพ่อไป ไปพ่อไป ไปเลยไป ไปเลยไปเลยขึ้นไปนู่นเลย ขึ้นเบาๆเด้อเดี๋ยวล้ม ไป รู้งานครับพ่อใหญ่แก้วของเรา ครับแล้วก็จะไปหาที่ผูกก่อนนะครับ สมคลวันนี้น่าจะที่เดิมนะครับ ให้เล่นน้ำทั้งวันเลยนะครับ เพราะว่าเป็นช้างที่ชอบเล่นน้ำนะครับ ไปกันครับ ก็ตอนนี้มาถึงที่ผูกล่ามพ่อใหญ่แก้วแล้วนะครับ นะครับพ่อใหญ่แก้วชอบกินต้นน้ำครับ เราก็เลยมาผูกให้พ่อใหญ่แก้วตรงนี้นะครับก็อยู่มีน้ำด้วยนะเล่นโคลนด้วยนะครับเนื้อหนังจะได้ชุ่มฉ่ำดูพ่อใหญ่แก้วกินนะครับ ก็พอได้เล็มนะครับเนาะกลางวันดีกว่าผูกทิ้งเฉยๆอยู่บ้านนะครับ พอได้กินนะครับอยู่ป่าน้ำนะครับ นี่นะครับพ่อใหญ่แก้วชอบมากครับต้นนี้ครับนี่ ครับ ไปพ่อเดี๋ยวผมขอตัวก่อน เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันโอเคครับผม ไปแล้วครับ นี่นะครับเป็นปลาน้ำนะครับ น้ำเลยตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปตามทรัพย์มงคลโดโด้ต่อเลยครับ เดี๋ยวเราไปตามดูนะครับไปไม่ได้นะครับต้องขี่ต้องเดินเท้านะ ไปตามดูว่าทรัพย์มงคลอยู่ยังไงเนาะ คุณพ่อไปผูกไว้เมื่อกี้ เนื่องจากฝนตกเมื่อคืนนะไปไม่ได้นะครับต้องเดินต่อ ไม่ใช่ทางเท้านะครับ ไปเลยไปเลยไปตามดูกัน เจออย่างเนาะ เจอแล้วนะครับนี่ อยู่นี่เอง อ๋อผูกตรงนี้นะครับ ผูกตรงนี้น้ำไม่ลึกนะครับ ทราบเอ้ย ครับนี่ผูกริมน้ำเลยนะครับวันนี้ให้เล่นน้ำ ตรงนี้น้ำไม่ลึกนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทรัพย์มงคลไปผูกอีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนหลักแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใช่ที่เขาเคยเล่นนี่เขาจะไม่เล่นเลยนะครับน้ำนี่ กินน้ำก่อนนะครับ พอควานมาก็จะมาผูกตรงนี้ประจำ เพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะลึก ลึกแล้วก็เขาชอบเล่นน้ำลึกนะครับน้ำตื้นๆไม่ค่อยชอบ นี่นะครับ ถ้าคนอื่นมาผูกไม่เล่นนะครับนี่ คุณพ่อมาผูกนี่ไม่อาบเลยนะครับ น้อยใจ ไปแล้ว ชอบน้ำลึกครับ นี่ครับทรัพย์มงคลตัวจริงต้องเป็นแบบนี้ครับ ต้องเล่นน้ำแบบนี้นะครับ น้ำผุดน้ำว่ายแบบนี้ครับ นั่น ก็เป็นช้างที่ชอบน้ำมากครับ พ่อควานก็จะรู้นิสัยดีนะครับ ต้องผูกลึกๆนะครับ อยู่นี่ได้ลูกเด้อ อยู่นี่นะครับเดี๋ยวพ่อไปแล้วนะครับเดี๋ยวพ่อต้องไปตัดหญ้าให้วัวต่อ นะครับยังเหลือน้องๆอีกนะครับที่ยังรอพ่อเขาอีกนะลูก บ๊ายบายนะครับไปนะครับเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับ ปล่อยทรัพย์มงคลไว้นี้นะครับบ่าย 3 โมงเราค่อยมารับนะครับ ก็ พี่โดโดนี้ อยู่นู่นครับพี่โดโดครับ นะครับให้ชมชูมให้ดู ซูมให้ดูนะครับ ไหนเอ่ย เห็นหลังไวๆนู่นครับนี่ครับ นี่นะครับนี่เห็นหลังเลยนะครับ พี่โดโดนะครับ ก็กำลังกินต้นไผ่อยู่นะครับ ไปแล้วครับ ปล่อยไว้นี่ครับ เพราะว่าต้อง ตามหาสองคนนะไม่รู้เดินไปลัดไปทางไหนเนาะนะครับ เดินไป เดี๋ยวแอบส่องดูหน่อไม้ก่อน เผื่อจะได้กินหน่อไม้ต่อนะครับ ส่วนมากเขตนี้จะไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าคนเขากลัวช้างกันครับ ช้างจะผูกบริเวณนี้เยอะ คนกลัวช้างไม่ค่อยหา แต่รอยน่าจะหาไปแล้วนะครับ ไม่ทันเขาหรอกครับ ก็กลับบ้านตัดหญ้าวัวต่อนะครับ ภารกิจวันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อผลไม้ต่อนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้มา 1,600 6,000 คะแนนนะครับ ยังเหลืออีก 14,000 ยังไงก็ให้ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ต้องขับคนทางดีกว่าอยู่แถวเหนือนะครับ <laughs> ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโดโดด้วยนะครับ ยังไงเจอกัน EP หน้านะครับ ครับค่ำคืนนี้วันนี้เย็นนี้เดี๋ยวนี้ และบัดนี้ ดูนะครับ เต็มโล เต็มโลเลยครับ ไปไม่ได้ครับ ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย